Record โอเคค่ะก็เดี๋ยววันนี้นะคะนุกจะมาสัมภาษณ์นักเรียน coaching นะคะพี่ต้อมนะคะก็เดี๋ยวมาฟัง feedback หลังจากที่เรียนคอร์ส coaching กันนะคะอ่าพี่ต้อมคะรบกวนแนะนำตัวหน่อยค่ะแล้วก็พี่ต้อมเนี่ยเคยเทรด Forex มานานยังเอ่ย
ก็อ่าส่วนตัว ยังไม่เคยเทรด Forex มาก่อนครับแต่ก่อนที่จะเริ่มเรียน coaching เนี่ยครับก็ไม่เคยเทรดมาก่อนแต่ก็มีเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับ Forex มาบ้างครับแล้วก็เกี่ยวกับประเด็นเรื่องเรื่องที่มีประเด็นเกี่ยวกับ Forex อะครับก็เลย ไม่ได้ให้ความสนใจจริงจัง แล้วช่วงนั้นก็มีเรื่องเรื่องตลาดคริปโตก็เลยตามข่าวตลาดคริปโตมาช่วงสองปีก่อนมั้งก็เลยลองแบบเติมเงินไปก้อนเล็กๆแล้วก็ กดไปเล่นๆเพราะว่าคิดว่ามันง่ายอ่ะมันมันน่าจะไม่ยากมันก็แค่กราฟวิ่งขึ้นวิ่งลงอ่าแล้วก็แบบเล่นไปแบบไม่เคยรู้เรื่องการ
อืม อืม
money management อะไรสักอย่าง ก็กดถัวเล่นๆตอนนั้นจนพอร์ตแตกแต่ว่ามันเป็นเป็นแค่เงินก้อนเล็กๆอะครับก็ถัวไปจนพอร์ตแตกไปเลยหลังจากนั้นก็หยุดแล้วก็เริ่มเริ่มอ่านหนังสือ
อืม
ศึกษา เอ่อเริ่มเริ่มหาหาความรู้เพิ่มเพิ่มมากขึ้นแล้วศึกษา Elliott Wave แล้วก็ดูคลิปใน YouTube แล้วก็ดูแล้วก็กด จดเลคเชอร์ไปแต่ก็รู้สึกว่ายังยังไม่เข้าใจเท่าที่ควรเพราะว่ามันเหมือนเป็นการ
อืม
รับข้อมูลด้านเดียวครับ
อืม
เราก็ได้แค่จดกับทำความเข้าใจไป แล้วก็ไม่ไม่ได้ลงคอร์สอะไรเรียนเพิ่มเติมด้วยครับแล้วก็
อืม
หลังจากที่เริ่มเริ่มเรียน Elliott Wave ไปก็รู้สึกว่ามัน มันยากแล้วมันก็ซับซ้อนเกินกว่าที่แบบเราจะเข้าใจไม่น่าจะเข้ากับจริตตัวเองครับ
อืม
ก็เลยก็เลยพักไปแล้วทีนี้ผมก็เลยลองหาแนวทางเทรดใหม่ๆ จนมาเจอคลิปเกี่ยวกับเรื่อง Forex อะครับตอนนั้นก็เลยอยากรู้จริงจังแล้วเอา Forex คืออะไร ก็เลย
อืม
กดดูคลิปหนึ่ง ดูพื้นฐานดูคลิปว่ามันเป็นยังไงอ๋อก็ดูกราฟคล้ายๆคริปโตนี่นา แล้วก็กดคลิปไปเรื่อยๆมันก็มีหลายคลิปมีระบบเทรดหลายเทรด แล้วก็พอพอลองฟังมาหลายๆแบบเนี่ยก็มาเจอคลิปที่เป็นแบบ เกี่ยวกับเรื่องการเทรดสั้นก็เลยรู้สึกสนใจ ทีนี้ก็เลย หลังจากดูคลิปเทรดสั้นคนหนึ่งแล้วอะมันก็จะมี feed ขึ้นมาเรื่อยๆก็จนมาเจอคลิปของโค้ชนะครับที่สอนแล้วก็เป็นเหมือนว่าไปเจอคลิปที่มัน เป็นการสอนเกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานของ Forex มั้งครับก็เลยกดตามดูมาตลอด
อืม
ประมาณนี้ครับ
โอเคค่ะ ซึ่งก็ถ้าเป็นก่อนหน้าเนี้ยพี่ต้อมก็เทรดด้วยรูปแบบไหนมาก่อนคะเป็นเป็นเป็น Elliott Wave ไหมเอ่ยแล้วก็
ใช่ Elliott Wave ครับก็นับ wave ดูแล้วก็ก็ ก็กดเข้าแล้วก็ทีนี้ก็ถ้าไม่ใช่ก็ถัว คิดว่ามันจะไปแต่ว่าอ่ามันมันย่ออ่ะถัวย่อก็ถัวย่อเพราะว่าคิดว่ามันยังยัง
อืม ยังไม่จบ
มันถัวแค่นี้แหละเออใช่ใช่สุดท้ายก็แหกไปก่อน
อืมก็อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นปัญหาที่เจอมาเนอะส่วนใหญ่ก็
ถัวไม่ไหว ใช่ใช่ครับ
อ่าฮะโอเคค่ะแล้วก็เอ่อฝากพี่ต้อมแชร์หน่อยค่ะว่าพอหลังเรียนเทรดกับนุกแล้วเนี่ยเอ่อด้วยการ coaching อะเนอะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะเช่นแบบเข้าใจกราฟมากขึ้นไหมรู้ว่าตรงไหนเข้าเอ่อควรเข้าเทรดอะไรแบบนี้นะคะฝากพี่ต้อมช่วยแชร์ให้หน่อยค่ะ
อืมก็การที่เรียน coaching มานะครับก็คือผมไม่เคยลงคอร์สอะไรมาก่อนเลยก็คือดูคลิปโค้ชเยอะมากจนจนรู้สึกว่ามั่นใจว่าเออเราน่าจะเป็น
อือฮึ
น่าจะเป็นสไตล์คล้ายๆกันแล้วก็น่าจะเรียนรู้จากโค้ชได้ อ่าก็หลังจากไปเรียน coaching ก็รู้สึกว่าเหมือนมีติวเตอร์ส่วนตัวครับ อ่าแล้วก็เนื้อหาที่โค้ชสอนเนี่ยก็ละเอียดครอบคลุมพื้นฐานสิ่งที่เราควรรู้เกี่ยวกับ Forex เนี่ยไว้หมดแล้ว
อือฮึ
แล้วก็แล้วแล้วก็มีเนื้อหาส่วนอื่นที่มันมันเป็นการรูปแบบการเทรดหลายๆแบบ มันสามารถ ให้ให้เราสามารถเอามาปรับใช้ให้เข้ากับสไตล์ของตัวเองได้เช่นพวก อ่าอะไรอะใช้ indicator ตัวอื่นๆหลายๆแบบหรือการเทรดที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการดู คิว เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็
อือฮึ
มันก็ทำให้เราสามารถเหมือนเหมือนมีความรู้กว้างๆแล้วว่า ให้เราไปจับใช้ต่อให้เหมาะสมกับกับแนวการเทรดสไตล์การเทรดที่ตัวเองต้องการนะครับแล้วก็ หลังจากเรียนก็รู้สึกว่าเรามองตลาดดูดูโครงสร้างตลาดได้มากขึ้น
อืม
เข้าใจมากขึ้นว่าโครงสร้างตลาดแบบนี้มันคือเทรนด์ไหนมัน sideway มันขึ้นหรือมันกำลังจะลง แล้วก็การเชื่อมโยงระหว่าง time frame เอ่อ time frame นี้ขึ้นนะแต่ time frame นี้ลงมันหมายความว่าอะไร มันจะไปต่อหรือมันจะ
อืม
sideway หรือมันจะลง แล้วก็อ่าในเนื้อหาที่โค้ช อ่าให้มามันก็เป็นแบบหน้าเทรดของโค้ชที่ใช้จริงนะครับมันช่วยร่นระยะเวลาไปได้เยอะเลยถ้าเทียบกับการศึกษาด้วยตัวเองนะครับ
อือฮึ
ประมาณนี้ครับ
ได้ค่ะพี่ต้อมเล่าบรรยากาศหน่อยตอน coaching กับหนูเครียดไหม <laughs> ได้สู้หรือว่าแบบเป็นเป็นเป็นบรรยากาศแบบไหนนุกแบบดุไหม
เรียนไหม อ๋อไม่ไม่โค้ชไม่ดุครับโค้ชใจดีครับก็คือถามได้ทุกอย่างแล้วก็ตอบได้ให้คำแนะนำได้ครับแล้วก็ก็อย่างที่บอกว่ามัน มันเหมือนมีติวเตอร์ส่วนตัวครับมันไม่ใช่การนั่งเรียนในห้องหลายๆคน
อืม
ก็คือมันมีผลมากๆที่เราได้พูดคุยกันสดๆครับตรงไหนถูกตรงไหนควรสังเกตตรงไหนพลาดไปเนี่ยโค้ชจะคอยบอกก็ชี้จุดอธิบายให้จบให้เคลียร์เป็นจุดๆไป
อือหือ
แล้วก็ ก็คือโค้ชก็จะมีการส่งการบ้านนักเรียนคนก่อนให้ดูให้เราทบทวนแล้วก็รวมถึงตัวเราเองที่โค้ชตรวจให้เนี่ย มันเป็นการทบทวน ของตัวเองด้วยแล้วก็การศึกษาจากคนอื่นๆเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีจุดผิดพลาดที่ต่างกันทำให้เราได้รับความรู้ที่มันหลากหลายเพิ่มมากขึ้น
อือฮึ
แล้วก็จากตัวอย่างหลายๆแบบเนี่ยมันมันทำให้เราได้ได้ได้เก็บมาใช้เก็บมาเก็บมาจำได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ แล้วก็มีในส่วนที่เป็นโค้ชก็จะส่งคลิปสั้นมาให้ดูผมก็รู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่ดีมากครับมันคือการดูหน้างานจริง
ค่ะ
การเข้าเทรดของโค้ชจริงๆอ่ะโค้ชคิดยังไงกับกับกราฟตอนนั้นเราสามารถเอาแบบมาแกะดูหน้าเทรดได้แล้วก็เอามาศึกษาเพิ่มเติมได้ดีเลยครับ
อืม
เพราะว่าหน้าเทรดที่การที่หน้าเทรดที่เราเรียนที่เราใช้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆเดิม
อือฮึ
ผมเชื่อว่า ยิ่งเราดูบ่อยๆจนเราจำได้เนี่ยมันจะช่วยช่วยเวลาเทรดจริงได้มากครับ ประมาณนี้
ได้เลยค่ะก็เดี๋ยวฝากพี่ต้อมนิดนึงนะคะว่าจะฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจเรียนกับนุกหน่อยค่ะว่าถ้ามาเรียน coaching เนี่ยนะคะมันมันมันคุ้มค่าไหมนะคะในการเรียนในการที่จะเอามาใช้เทรดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับผมก็ ก็ถ้าใครที่แบบกำลังหาแนวทางแบบหลักสูตรพื้นฐานเกี่ยวกับ Forex นะครับการเทรดครบๆเนี่ยแล้วก็การสอนแบบ coaching อาจจะเป็นแบบในสไตล์เทรดสั้นแบบโค้ชเนี่ยก็อยากให้ลองมาดูคลิปฟรีในช่อง YouTube โค้ชก่อนก็ได้แล้วถ้าคิดว่าการสอน แล้วก็การเทรดสไตล์เนี่ยถูกกับจริตของตัวเองเนี่ยการลงคอร์สอะผมเชื่อว่ามันเป็นการประหยัดเวลาลองผิดลองถูกของตัวเองได้ได้มากเลยครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าการลงทุนกับการเรียนก่อนก่อนที่จะไปลงทุนกับตลาดเนี่ยมันน่าจะปลอดภัยและมันมั่นคงกว่านะครับแล้วก็สิ่งที่โค้ชสอนเนี่ยมันเอาเอาไปปรับใช้ได้กับการเทรดทุกสไตล์แหละครับอยู่ที่การฝึกฝนของตัวเองมากกว่า แล้วก็คิดว่ายิ่งทำบ่อยๆเนี่ยยิ่งชำนาญ ประมาณเนี้ยครับ
ได้เลยค่ะก็
ฝากไว้แค่นี้
ฝากขอบคุณพี่ต้อมมากๆนะคะก็ก็ดีนะคะที่อยากเรียนกับนุกนะคะจริงๆมันเทรดได้ทุก
ครับ
time frame เลยเนอะพี่ต้อมคือ
ใช่ใช่ครับ
อย่างหลังๆนี่นุกก็ไปเล่น เอ็ม หนึ่ง กันแล้วนะคะ <laughs> แล้วแต่เลยเพราะว่า
<laughs>
จริงๆแล้วเออมันของเรามันจะมีแบบเป็นหน้าเทรดหลักอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่าทุกคนแบบเข้าใจตรงนั้นอ่ะมันมันพอเทรดตรงเนี้ยเป็นอ่ะมันจะเอาไปประยุกต์ใช้กับอื่นๆได้อีกเยอะเลยนะคะพี่ต้อม
ใช่ใช่ครับ
อันเนี้ยก็เอ่อ สำหรับสำหรับตัวนุกนะนุกนุกเชื่อว่าตัว coaching อ่ะมันจะไม่ได้เป็นเหมือนเราไปนั่งเรียนเนื้อหา ดูคลิปแล้วจบเนอะพี่ต้อมมันเพราะว่าเราดูคลิปแล้วมันมันไม่มีใครตอบคำถามเราเนอะที่เราสงสัยบางทีมันก็อาจจะเป็นจุดที่สำคัญก็ได้แต่พอ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
coaching เนี่ยอย่างของอย่างของพี่ต้อมเนี่ยดีอย่างคือพี่ต้อมไม่เข้าใจตรงไหนไลน์มาหานุกเลยนะคะแคปภาพมาซึ่งซึ่งมันก็เลยทำให้แก้ไปทีละปมเป็นทีละจุดทีละจุดไปได้เร็ว
ใช่ครับ
อือฮึได้ค่ะก็ยังไงก็ขอบคุณพี่ต้อมมากๆนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์วันนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะก็ขอให้กำไรกำไรนะพี่นะคะ
ครับ <laughs> ก็อยู่ในช่วงฝึกครับไปฝึกไปเรื่อยๆไม่รีบรวยครับ
<laughs> ได้พี่ก็หลังปีใหม่ค่อยมาลุยๆกันนะคะ
<laughs> ครับ ได้ครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ